ได้เลยนะครับนะเป็นสปชนะฮะมากกว่าประสบการณ์ชีวิตเป็นความรู้ล้วนๆเออ
ไปไปดูของกัน อ่ะ ไป
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปแคร์ใครไม่ต้องไปมายเลยตรงนี้ คุณไม่ต้องกลัวคนเห็นเข้าใครเข้าร้านวินเทจบอกว่ามีรสนิยมเออเขาเรียกใช้ตังค์เป็น
ไปค่ะ
อย่าลบหลู่ถ้าเชื่อผมก็ยังงมงายนะครับ ก็ดูได้หมดนะครับนะดึงดึงออกมาไปถึงบ้านมันจะสวยนี่นะเดี๋ยวซักรีดขึ้นมา
ไปค่ะ
สีจะสดนะ ผ้ามันจะเรียบ
อืม
เอาแบบนี้เหมือนหนูอะ
ที่พี่บอกเอาเหมือนกันนะ
เอาเหมือนกัน
สิบบาททุกอย่าง
แถมหนึ่งชิ้นนะครับ
เนี่ยซื้อไปพีท